สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ส่งท้ายปีเก่านะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ที่มีพื้นที่ให้เราได้แบ่งปันและแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะ ผ่านช่อง YouTube ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ได้เก็บความทรงจำดีๆในพื้นที่ของทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่มีประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ที่กำลังจะเข้ามาปี 2566 นะคะ ทางช่อง Sairung Family Channel ก็รู้สึก อยากจะขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะ กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ให้กับ FC ทุกท่าน ให้กับทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel รวมถึงอยากจะอวยพรให้ทางช่อง YouTube ด้วย ให้ทุกๆคนที่สายรุ้งได้กล่าวมานั้นนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ 2566 นะคะ ทางช่อง Sairung Family Channel ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทองนะคะ ร่ำรวยความสุขนะคะ มีสุขภาพดีทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ทำช่อง YouTube เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังดังๆ มีคน Subscribe เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเช่นเดียวกันด้วยนะคะ ทางช่อง Sairung Family Channel นะคะ ก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel โดยตลอดเช่นเดียวกันค่ะ ปีใหม่นี้ก็อยากจะกล่าวขอบคุณแล้วก็อวยพร สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ Happy Happy New Year for everyone. Thank you for watching and follow me. Thank you for like. Thank you for subscribe. Thank you follow me. Happy New Year for everyone. Thank you.